ตลาดนัดรถไฟ เป็นตลาดนัดกลางคืนแห่งใหม่ที่น่าสนใจ ตั้งอยู่บริเวณสุสานรถไฟ ตรงข้ามตลาดอตก เปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่บ่ายสองจนถึงเที่ยงคืน ด้วยบรรยากาศฮิปๆในบริเวณสุสานรถไฟทำให้เหมาะแก่การมาถ่ายรูปสวยๆ หรือนั่งจิบเบียร์เย็นๆสักขวดก็ดีไม่ใช่น้อย ที่นี่เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบของโบราณ รักความคลาสสิก ของมือสอง ของสะสม นาฬิกา ชั้นไม้ โคมไฟ ตะเกียง ของประดับชิ้นเล็กๆ อุปกรณ์อะไหล่จักรยาน ซีดีเพลงเก่าๆ ที่นี่แบ่งออกเป็นสองโซน โซนข้างใน ที่เป็นโกดัง มีเฟอร์นิเจอร์ย้อนยุค ของมือสองหลายแบบให้เลือก ทั้งโคมไฟแบบตั้งโต๊ะ โคมไฟติดผนัง หรือแม้แต่อะไหล่โคมไฟก็ยังมี ส่วนตรงลานโล่ง เป็นที่ขายของตกแต่งบ้าน ของสะสม ของเก่า ของเล่น ของใช้ ของตกแต่งบ้าน และของโบราณต่างๆ ส่วนข้างนอกที่เปิดท้ายขายของ ไม่ว่าจะเป็นของตกแต่งบ้าน ของใช้ ของใหม่ ของมือสอง ของสะสม ตุ๊กตาหลากแบบ จักรยานโบราณ เสื้อผ้า แฟชั่น และสินค้าอื่นๆ ขณะเดียวกัน ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมองไม่เห็นสินค้า เพราะมีแสงสว่างรำไรรำไร พอจะมองเห็นอยู่ แถมยังมีพื้นที่กว้างขวาง มีที่จอดรถสะดวกสบาย มีรถเมล์ผ่านหลายสาย และหากเดินเหนื่อย ก็มีร้านสุดชิค ให้ได้นั่งพักแข้งพักขา ฟังเพลงโดนใจกันอีกต่างหาก ใครที่อยากไปย้อนความทรงจำในวันวาน หรือไปตามหาของรักที่หายไปในวัยเด็ก ก็ไม่ควรพลาดไปเที่ยว ตลาดนัดรถไฟ อยู่ด้านหลังสวนจตุจักร ตรงข้ามตลาดอตก เดินทางโดยรถไฟใต้ดิน สถานีกำแพงเพชร ซึ่งเปิดขายทุกๆวันเสาร์และอาทิตย์ ตั้งแต่หกโมงจนถึงเที่ยงคืน